สวัสดีเช้าวัน อาทิตย์นะครับน้อง เดี๋ยวพี่ไอจะเข้าออเดอร์ตรงนี้สัก2ออเดอร์นะครับเช้าวันนี้ นะครับเพิ่งเปิดกราฟมา ก็พูดคุยกันก่อนเพราะว่าน้องๆหลายๆคนนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับเรื่องของการ trade on plan นะครับเป็นการเทรดตามแผน นะครับใน ระยะเวลา 30 วัน นะครับเราจะเทรดโดยการมีการตั้ง Take Profit ตั้ง Stop Loss แล้วก็มีการบริหารเงิน ที่ชัดเจน นะครับในแต่ละวันในแต่ละออเดอร์ที่จะออก นะครับจะไม่มีการ ใส่จำนวนเงินไปเรื่อยจะไม่มีการ overtrade แล้วเราจะมาดูผลนะครับว่า จนสิ้นสุดโครงการสิ้นสุดระยะเวลาเนี่ย นะครับ แผนการเทรดที่เราวางไว้เนี่ย มันจะทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์จากพอร์ต นะครับแผนการเทรดที่เราวางไว้นะครับจะ เมื่อครบกำหนดระยะเวลานะครับจะมีผลประกอบการเท่าไหร่ อันนี้เป็นหลักคิดธรรมดาหลักคิดทั่วไปเลยของนักลงทุน นะครับเป็นหลักคิดของนักธุรกิจ คนที่จะทำธุรกิจหรือจะลงทุนในทุกๆเรื่อง นะครับเขาจะต้องมีการวางแผนการบริหาร องค์กรของเขานะครับว่า ระยะเวลาเท่าไหร่ จะมีผลกำไรหรือผลประกอบการเป็นยังไงนะครับแล้วเขาก็ถึงจะมาเอาอะไรล่ะข้อผิดพลาดหรือว่าข้อมูลนะครับในระยะเวลาช่วงที่เขากำลังดำเนินการเนี่ยนะครับมาปรับ มาเปลี่ยนนะครับมาแก้ไขให้เหมาะสม เพื่อที่จะ ดำเนินการในโครงการที่2ที่3ที่4ต่อไป เป็นการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการที่จะ ทำยังไงจะทำให้เรา มีกำไร พูดง่ายๆนะครับจาก การลงทุนนั้น อันนี้เป็นหลักคิดธรรมดาเลย นะครับแต่ว่าทุกวันนี้ นะครับเทรดเดอร์ 90% ที่ไม่สามารถที่จะไปรอดในตลาดนี้ได้นะครับเพราะว่าเข้ามา ไม่ได้มี mindset หรือวิธีคิดของนักลงทุน มีวิธีคิด mindset ของนักเก็งกำไร หรือบางคนเข้ามาด้วย mindset และวิธีคิดของ นักพนันเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงเนี้ยพี่ไอเชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะเกิดประโยชน์กับตัวน้องๆเอง นะคนที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สTrade on Plan เนี่ยนะฮะ จะได้ประโยชน์กับตัวน้องๆเองในการที่จะเอาไปใช้นะครับว่า ทำยังไงนะครับถึงจะเอาตัวรอดจากตลาดซึ่งตรงนี้พี่ไอก็ รับประกัน ไม่ใช่การรับประกัน มันเป็นการการันตี นะครับว่าถ้า master ของพี่ไอล้าง นะครับพี่ไอคืนเงินค่าสมัครเต็มจำนวน นั่นคือพี่ไอค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจว่าถ้าเกิดเทรดตามแผนนี้นะครับ โอกาสล้างมีน้อย นะครับ มีน้อยมากๆ ถ้า master ล้างนะฮะพี่ไอคืนเงินค่าสมัครเต็มจำนวนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ไอจะเข้าออเดอร์ตรงนี้สัก2ออเดอร์นะครับ เราจะเริ่มกันที่1นี้นะฮะ เราจะเริ่มกันวันที่1นี้ จะมาดูผลตรงนี้ก่อนนะครับ สัก2ออเดอร์ ออเดอร์นี้พี่ไอกดเข้าออเดอร์ sell เมื่อมันถูกแรงขายปฏิเสธราคาลงมาจากแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า จะลงไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ win ไปนะครับ โดนดีดในช่วงสุดท้าย แท่งนี้มันขึ้นไปยืนยันนะครับ แนวว่าตรงเนี้ยมันมีแรงเทขายรออยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับยังไงก็เข้าออเดอร์ในแท่งถัดไป แต่ก็ ดีดลงมาในช่วงท้ายนะครับ ก็หวาดเสียวเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าอีก1ออเดอร์นะครับ จะเข้าอีก1ออเดอร์ นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับที่เข้ามาเทรดกับพี่ไอในทุกๆ season เลย นะครับ เจอกันทุก season เลยก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างของคนที่จะ มีความตั้งใจที่จะสำเร็จนะครับ มีความตั้งใจที่จะสำเร็จแล้วก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียว นะฮะทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะ น่าพอใจนะครับสำหรับ น้องที่มาลงเรียนกับพี่ไอในทุกๆซีซั่นนะครับ ก็มีหลายๆคนเลย นะฮะ ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยที่น้องมองเห็นนะครับ มองเห็นและก็มีความตั้งใจจริงๆนะครับ ที่จะทำกำไรจากตลาดนี้ นะครับ ตลาดทุนนี้ไม่ได้เหมาะกับคนทุกๆคน นะครับ มันเหมาะกับคนที่พร้อมนะครับ ที่จะทุ่มเทที่จะยอมเสียสละ บางสิ่งบางอย่าง กับมันนะครับออเดอร์นี้เกิดเมื่อสักครู่นะครับ ขึ้นไปชนแนว 70 แล้วตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ พี่ไอก็กดเข้าออเดอร์ sell ไป นะครับ เป็นออเดอร์ที่ 2 ของวัน นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาเข้าร่วม Trade on plan นะ อันนี้เป็น V1 นะครับ V1 แม่วันนี้ กราฟดีดแบบ โอ้ทั้ง2ออเดอร์เลยนะครับ ชนะนะครับ สวยงามแต่ว่า หวาดเสียวทั้ง2ออเดอร์เลยก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็ทักพี่ไอมานะครับ ลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม